หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ มาที่ตัวตรงนี้ เราก็จะเห็นรายการสมมุติเลือกเป็นเดือน 12 เนาะ ตรงนี้ระบบก็จะแสดงรายการทั้งหมดนะครับ ที่จะต้องออก invoice ซ้ำนะฮะ สมมุติผมต้องการออกรายการนี้ในเดือน 12 แล้วกัน ผมก็ติ๊กตรงนี้ครับ ทีนี้วันที่ที่เลือกทำได้ 2 แบบก็คือตามที่ตั้งค่าไว้กับวันนี้ ถ้าวันนี้ก็คือมันจะเอาวันที่วันนี้ก็คือ 4 พฤศจิกเอาออกรายการนะครับ แต่ถ้าเลือกตามที่ตั้งค่าไว้ก็คือผมตั้งค่าไว้ว่าให้ออกทุกวันที่ 9 ของทุกเดือนเนาะ ก็มันก็จะออกเป็น 9 เดือน 12 นะครับ ตอนนี้ก็กดดาวน์โหลด โอเค สิ่งที่ระบบทำให้ก็คือระบบก็จะไปออกเป็นวันที่ 9 เดือน 12 พร้อมบันทึกบัญชีหรือว่าการบันทึกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ จะเหมือนต้นฉบับทั้งหมดเลยนะครับ จะมีประเด็นแค่เรื่องภาษี VAT มูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้าระบบใส่ไว้ 7% ตรงเนี้ยระบบมันจะลบเลขให้ว่าเป็นด้วยเป็นตัวเลขสุทธิแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดเดียวที่จะไม่เหมือนต้นฉบับประมาณนี้